ตุ้มตุ้ม
เฮ้ย
ตุ้ม
นี่มัน เกม Roblox ไม่ใช่ มันคือเกม minecraft นะผมเป็นเกม minecraft แท้นะครับ แล้วก็อยู่กับอาร์ตนะครับผมอาร์ตนะครับ เดี๋ยวก็
เดี๋ยวค่อยโหลด minecraft แล้วกันถึงประเทศไทยอ่ะ
<laughs>
เออคิดว่านะตรงนั้นนะ เราไปสร้างบ้าน
บนภูเขาน่ะนะ
ใช่ใช่ แล้วก็เขาขนของอยู่ที่นั่น
ได้เป้าหมายของ challenge เนี่ยเราจะทำอะไร
challenge แรกเราเนี่ย เราจะฆ่า Ender Dragon แค่ฆ่า Ender Dragon ให้ได้ก็พอแล้ว โอ้แร่เยอะเสียได้นะ
โอ้
เอาเลย
โอ้ เอาล่ะโอ้ย
I always come back
I always come back.
เดี๋ยวไปขุดเหล็กมาให้
ว้า เดี๋ยวผมจะทำหน้าที่ไปตามล่าหาสัตว์เองนะครับผม
อ่า ขอกินแกะตอนรีบสร้างเตียงก่อนดีกว่า
ได้ เดี๋ยวจะรีบไปหาให้ โอ้ตอนนี้เจอ Enderman ว้า โอ้โหยโหย ว้า
โอ้โห
โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง ว้า
เตียง พี่เด็กอ้าวเฮ้ย
ทุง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 ซาฮู ถามคนดู กลัวซอมบี้เด็กแต่กลัว creeper
กลัว ข้าวมันไก่ นี่
หอ
ดีนะอยู่ใกล้ๆถ้าอยู่ไกลนี่ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
ไกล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 
หายไปไหนวะ
เฮ้ย ไออาร์ตลังโจร
อย่าเข้ามา
เฮ้ย
ตาม
อ้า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 
<laughs>
เฮ้ยกูจะตายอีกแล้ว เช้าสักที
โอ้โอ้ โอ้ my god
อ้าเลือดเหลือหนึ่งอ้าอ๋อตอนกลางวันแมงมุมไม่
ไม่ไกล
แมงตอนกลางวันแมงมุมมัน ไม่เกี่ยวกับเอ้ย
มาครับมันเป็นเกมผีป่าวะ
ไหมครับเกมผีเป็นเกมที่น่ากลัวที่สุดในโลกน่ากลัว Mimic อีกจำไว้นะคนที่ดูคลิปนี้น่ากลัว Mimic อีกนะครับไหมครับ
EXE
โชเล่ โชเล่ .exe เอ้ย ตื้อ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 
มันเหล็กมันเยอะจังวะ เหล็กเยอะเกินไปแล้วอะ
ATAKINAT
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะจริง
KSIRI ไทยนั่นหนอกุล เฮ้ยผมเขียนอะไรผิดวะนี่
ตอนนี้ยังไม่ได้ลงเหมืองเลย
ตัวส
แค่เดินวนรอบๆภูเขาเจอ
อืมอืม
โอ้
ครับ
ลงเหมืองเจอเพชรเป็นตับอะจบคลิปได้เลย จบซีรีส์ได้เลย
ดูปีเจอเพชรโอเค ขุดเหล็กแค่นี้ก็พอได้ เอาอีกสักหน่อยดีกว่า จำทางกลับบ้านได้ใช่ไหม
จำได้จำได้มันเด่นอยู่
เข้ามา มันขี่ยอดนักกล้า แค่นี้เราพอแล้วมั้ง
SMS
โอเคกลับมาแล้วนะครับอ่ะ
เดี๋ยวไอ้ที่มันเผาอยู่เอาไปใช้ได้เลย ในสุดก็แตก เอามาถึงพี่แอค
เฮ้ยกำลังจะพูดเลย
จะสบายดีไหม
เป็นไงบ้างเยอะไหม
ฮะ
เฮ้ยมันส่งผ่านไหนวะนี่
กลับมาละ เดี๋ยว
ฮะ
นี่
อะไรอะ
ยังมีอีก เยอะมาก
มึงตลกปะเนี่ย ฮะ
เดี๋ยวมันเพื่อกูทิ้ง เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้เสกใช่ไหม
ขาดอีก10 อันว่ะ ไม่ได้เสก
นี่นี่อันนี้อันนี้เอาอันนี้ไป นี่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 
ทำไมเหมือนเอา
ดีมากดีมาก
ธาตุเลยวะ แตงโม บุกไประวังตาย ดีๆนะ
เฮ้ย อ๋อช่องนี้อะ
ตอนนี้โคตรโคตรเฟื่องฟูอะ
อยู่ไหนวะ
EP แรกก็โคตรเฟื่องฟูแล้วอะ
ไอ้กาลีกาสี
โอ้ยเต็มยศไอ้ ถ้าตายมาทีนึงกูร้องจริงๆนะ
ร้องบอก
มีโหมด hard หรือ hardcore
อันนี้โหมดปกติเลย ไอ้ตรงนู้นก็มีเหล็กตรงนู้นก็มีโอ้โห เอ็งรู้ไหมว่าตอนนี้คนดูอยากได้ยินคำว่าอะไรสุด
ได้ยินคำว่า
โอเคครับผมก็ต้องจบกันไปแล้วนะผมสำหรับเกม minecraft ของเราก็ชอบกันหรือเปล่าก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับสำหรับ EP 2 ผมก็ ไม่ขอไลค์แล้วกันเพราะว่าผมก็อยากทำอยู่ดีนะเพราะว่าแบบว่าเกมมันแบบว่า แพงมากเลยนะครับคุณดูก็ นะ <laughs> เฮ้